สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าของ LG นะครับ 10.5 กิโลนะครับ เป็น เสียบหลัก อาการนะครับ มีกลิ่นไหม้นะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ ทำอะไร เปิดเครื่องติด นะครับ แต่ตอนนี้ก็ทำการเปิดดูแล้วนะครับเมื่อกี้ เปลี่ยนตัวเสียนะครับ เดี๋ยวผมให้ อ้าว นี่นะไส้ทะลักเลย ตัวคาปาแตกนะครับ ตัวคาปาตัวนี้นะครับ เป็นตัวควบคุม การหมุนของมอเตอร์นะครับ เป็นตัวสตาร์ทของมอเตอร์ ถ้าตัว คาปา เสียสายขาด หรือว่า ไมโคร เพี้ยนนะครับ ลดลงเสื่อมนะครับ มันก็จะทำให้มอเตอร์หมุนไม่มีแรงนะครับ หรือว่า ไม่หมุนเลยนะครับ หมุนเบา ไม่มีแรง ไม่หมุนเลย ก็เดี๋ยวถอดออกมาดูนะครับว่าเป็นกี่ไมโครนะครับตัวนี้ ก็จะมีเป็น2ขั้วนะครับ ซ้ายขวานะ มีเลขไหม
2
2 13ในลังอ่ะ น่าจะอยู่ในลังนะ นั่นนะ เป็น400โวลต์นะครับ12ไมโคร มัน แตกได้ดีนะ ทะลักออกมาเลยนะ นี่นะ ก็อีกอาการนะครับถ้าตัวคาปาไม่เสียนะครับก็จะเป็น ถ้ามีเสียงครางของมอเตอร์นะครับแต่ว่ามันไม่หมุนเนาะก็ตัวมอเตอร์เอง มันเสียเองนะครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ไม่แน่ใจว่ายังมีของอยู่ไหม เดี๋ยวให้น้องไปหา อะไรอยู่นะครับ ตัวนี้เครื่องยังใหม่อยู่เลย สายพานยังตึงอยู่นะครับพวก แกนซัก มอเตอร์อะไรก็ยังไม่มีสนิมเกาะเลยนะครับ ตัวนั้น14 13ก็เดี๋ยวจะใส่ตัว13ไมโครไปนะครับ ใส่ได้เป็นละ
แล้ว เจ็ดก่อน
รวมไหม
ไม่รู้
หนีบหน่อยหนึ่ง
อันนี้มัน
ตัวบักกรีมันใหญ่หน่อย ขั้วคือไอ้ขั้วเวลาเราซื้อมาใหม่นะครับมันจะบางตรงเนี้ย
ไม่บ้างมันเท่ากันแต่อันนี้มันมีที่ล็อก
ไม่ที่ล็อกเหมือนกัน
นะ
อ๋อล็อกข้างๆเลยนะ เท่ากันอยู่นะอันนี้บางนะอันนี้หนาเนี่ย ทำไรวะ
กล้องไม่ถึง
อะไรวะ คาปาอ๋อ
สมัยโก
คนละร้านเหรอตัวนี้ตัวนี้ไม่มี บาร์โค้ดนะตอนนั้นมีบาร์โค้ด
เอาไขควงมา
เนี่ยหลังอยู่นี่นะ อยู่ในรถก็ได้ ในรถมีดำไอ้สั้นอยู่
ยาว แม่เหล็กก็ไม่มี
จับไม่ได้วะ
เต็มมือใหญ่
มืดนะ เกี่ยว ลงล็อก ล็อกให้นุ่นเลย แตก นุ่นแรงก็แตก
มันเช่ไหม
เหมือนไม่เข้าล็อกอ่ะ นูนๆนะ นั่น
ไม่รู้อยู่
ก็แทกแกะแกะแกะ หมามันมาแย่งกัน ฉี่ โกรธกัน พูดแตกทำอะไรอ๋อ
นี่
แตก
ตัดบักครีมั้ง
นั่นไงก็บอกว่าแตก ก็บอกให้แบบไปบักกรีขามันใหญ่ ไม่หลุด
ไม่หลุดหรอ
แต่น็อตจะหลุดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
โอ้
ช่วงมันเขย่าไง กึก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 
ไม่หลุดง่ายนะ
ตัดบักกรีใส่ท่อหด
ไม่มั่นใจ
ตัดตรงนั้นเลย ตัดตรงคออ่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ท่อหดอ่ะบักกรีมัน ท่อหดมีอยู่ ต้องใส่ไม่ต้องใส่ท่อ
ตัวบักครีนี่มั้ง
ไอ้นี่ออกไง ทำอะไร
นี่ไม่น่าให้เตะ
ท่อหดอยู่ตรงไหนวะ โอ้นี่อยู่ข้างนอกนี่นะ ไปต้องหดก่อนนะ
นี่
แตกง่ายขนาดนั้นเลยปะ
เห็นเมื่อกี้กับแต่เงี้ย
ก็กลัวมันจะไม่แน่นนะครับแล้วเราจะบีบ เสียบไม่ได้นะ
โจทย์ นั่นบักเกลีย โอ้
หลุดเหมือนเดิม เสียบแล้วก็บักกรีเลย
แน่นนะนี่ ไม่หลุดนะ อันนี้เล่นอยู่ข้าง นะ ก็คนมาใส่
กรีดแป๊บเดียว บนบน
ใช่ปะ
อันนี้ก็พอมา
เดี๋ยว โยโย
ลงนะลง
เดิน
ชี้มือ
ไม่ไอ้นี่นะเป็นนี่ ตัวซีนะ
เป็นไหมไง
ไอ้ตัวซีนะ
โอ้ มันไส้ออกเลยนะ
แต่ เดี๋ยว เอาสิ 10 ปีเหรอ
โอเค เดี๋ยวมาลองกัน
ติดแล้ว
ใส่ผ้าไปเลย
อับไส้
หมุนเปล่า หมุนนะ
จับแรงก็
อ่ะ
คุณดูสภาพ
ตึงตึงเลย
ดูโล
ตึงสะพานยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย
นี่จับดู
หึ จับเลย
แรงนะ
แรงอยู่ เดี๋ยวลองปั่นแห้งนะครับ ถังเวียงเวียงเลย
มีน้ำอยู่นะพอได้นะ
ถังมันเหวี่ยงปะ
ถึงปกติ
เหวี่ยง
LG
ผ้าเดียวเองนะ ถังหลวมหรือเปล่า
ดูสิดูตรงไหน
เถื่อนนะ
ข้างหลังก็แบบนี้นะ
เจาะรูใส่ตอนอีกข้างหนึ่ง
ไม่รู้ ถ้าลำได้สูง
โอเคครับสำหรับตัวนี้นะครับ
ลองน้ำซักดู
เปิด เครื่องติดนะครับไม่หมุนนะครับแล้วลูกค้าแจ้งว่ามีกลิ่น ไหม้นะครับ พอเปิดเครื่องใหม่ พอทดลอง กดสตาร์ทใหม่ทีหนึ่งนะครับได้ยินเสียงมอเตอร์ครางนะครับแต่ว่า ไม่หมุนนะครับ ก็ตัวเสียก็จะเป็นตัว คาปานะครับ12 ไมโครนะครับตัวนี้ เป็นตัว เครื่อง 10.5 กิโลนะครับคาปา 12 กิโลก็คาปา 12 ไมโครนะครับ เครื่องรุ่น 10.5 กิโล ก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับตอนนี้ก็ สามารถ หมุนได้ปั่นได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะลองซักทิ้งไว้1รอบนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ